เอาละครับ เจ้า PC 200กำลังไต่ขึ้นมาครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับ อยู่กับบุญรอดดั้มทีมครับ โอ้ วันนี้บุญรอดดั้มทีมพามาดูเจ้า PC 200ครับโกมาสุครับ กำลังไต่เดินขึ้นมาครับ เนื่องจากว่า ดินมันเหลืออีกหน่อยเดียวก็จะหมดแล้วครับตรงนี้ โอ้กว่าจะเดินไต่ขึ้นมาได้ครับ นี่ฮะ PC 200ฮะโกมาสุ ถ้าผมว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่น7หรือไงครับเนี่ย เพราะว่ามันมีด้านข้างอยู่ครับ กับงานวิ่งปากบ่อครับใกล้ๆนี่ โอ้ ทางก็หนืดก็น่วมกันไปหมดเลยครับดูเอาครับรถแต่ละคันนู่น ขึ้นไปไม่ไหวแล้วครับติดแล้วครับ ดินก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่ก็จะเสร็จแล้ว ก็จะหมดแล้วครับ นี่ขึ้นไม่ไหวครับ จมแล้ว ขี้โคลนก็ไหลลงมาครับ มันเลยทำให้ทางแคบลงครับ ดูครับสภาพรถแต่ละคันอ้าวนี่เหยียบขี้โคลนแล้วครับนี่ มอมแมมไปหมดเลยครับ งานนี้งานลอกสระเก่าครับ <laughs> ดูครับ ขี้โคลนอยู่ดีก็ไหลลงมาครับนี่ ไหลลงมาปิดทางทำให้ทางแคบเหลือหน่อยเดียว
งานนี้จบไม่เป็นนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเรารอรถไถป่าครับ ป่าทางให้กว้างขึ้นครับ ทีมงานมาจากบ้านยายแย้มนะ ชื่อบ้านยายแย้มครับ ทีมงานนี้ มาหากินเขตของ บ้านกวดเลยครับ ของทีมงานเขตมาเข้ามาในเขต โอ้ดูครับ มันไปไหวไหมมันลื่น อ้าว เนี่ยมันลื่นขี้โคลนนะครับนี่ อ้าว จะไปรอดไหมจะไปรอดไหม โอ้ อ่ะเดี๋ยวรอรถไถช่วยดันท้ายหน่อย โอ้งานนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่สระครับ อ่ะตามเอาเลย นี่ฮะยันมา EFC 94T ฮะ ขึ้นไปแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับคันนี้ต่อ ทางนี้ก็ไม่รู้จะลงไปทางไหนแล้วนะ น่วมไปหมดแล้วครับ นี่เจ้าโกมาสุ PC 200ก็ทำการลงไปข้างล่างนะครับ เหลือดินอีกหน่อยเดียวก็จะหมดแล้ว นี่แหละ เหลืออยู่แต่เพราะตรงที่แม็คโครยืนนี่แหละฮะ สภาพนี่ก็ไม่ต้องดูครับมอมแมมไปหมดครับ มาทำการลอกบ่อครับให้ลึกลง ไปได้ยัง โอ้ ไปไม่ได้จมตะแคงนู่นอีก อ้าว โอ้ งานเข้านะฮะ อย่าไปดูครับอ้าว คันนี้ก็จะถอยเข้าครับมันจะเบียดคันนู้นหรือเปล่า อ้าวคันนู้นก็ไปไม่ไหวครับโอ้ ทางมันน่วมไปหมดแล้วครับ เจ้าล็อกกี้ด้านนู้นครับจะออกตัวไปไม่ไหว ทางนี้รถก็ชนกันครับเกี่ยวกระจกอ้าว โอ้แต่ละคัน คันนี้ก็ล้อหน้าก็ยุบลงครับ นู่นกำลังจะใช้ โซ่ดึงครับติดทางนู้นหน่อยหนึ่ง ผมกลัวว่าจะไปทางนู้นกลัวจะไม่เห็นทางนี้ฮะ เลยยืนตรงนี้เอาเลยซูมให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ แต่คงไม่ยากครับ ดึงเอาขึ้นก็ดึงก็น่าจะขึ้นครับนี่ ง่ายๆครับขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวทางนี้จะทำไงไอ้สองคันนี้ คันนู้นก็ไปไม่ได้คันนี้ก็ถอยจะไปเอาดินก็เอาไม่ได้ ขวางทางอยู่ งานก็ใกล้จะเสร็จอยู่แล้วเหลืออีกหน่อยเดียวโอ้นี่ความลึกไม่ใช่น้อยๆเนี่ย ไม่ใช่ตก6 เมตรแล้วเหรอ นู่นดูครับ ออกตัวไปแล้วครับคันนี้ นี่ ไม่รู้จะลงไปทางไหนครับ เอาระวังกันนะระวังกัน นี่แหละหมุนไปไม่ได้ครับ คาอยู่ตรงนี้แหละครับ งานนี้งานรถไถหนักเลยเอานี่หมุนติ้วติ้วอยู่นี่อีกแล้ว โอ้ นี่ฮะทางมันน่วมไปหมดแล้วครับ ดีที่ว่าตักไม่เยอะนะ ถ้าตักเยอะเลยโอ้โหหนักกว่านี้อีก ได้ที่แล้วจะถอยขึ้นไหมขี้โคลนเนี่ยจะถอยขึ้นไหม นี่ครับมีแต่ลุ้นหนอล้อหมุนติ้ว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 ฮะ เอาใหม่ฮะ ตั้งลำใหม่ครับยาวๆไปเลย เอา โอ้ โอ้ เอาจนได้ครับโอ้ นี่แน่นอนเยี่ยม โอ้ เดี๋ยวเรามาดูแมคโครบ้างครับ ล้วงสุดบูมเลยนะ มายืมกุญแจครับ ทีมงานนี้รู้สึกว่าแต่ละคนนี่อุดมสมบูรณ์ครับ ทั้งคนขับหกล้อ ทั้งคนขับรถไถ หุ่นจะสไตล์คล้ายๆกันเลยฮะ พี่น้องกันหรือเปล่า อันนี้เราก็แซวกันไปนะฮะ ดูครับ ล้วงสุดบูมเลย ทดตัวเองมาอยู่ด้านล่างครับ เพื่อจะได้ความลึกครับนี่ ผมว่าอย่างน้อยก็6 เมตรนะครับบ่อลูกนี้ ก็จะหมดแล้วครับ พอดี แวะมาครับผ่านมาเห็นก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนได้เห็นครับ โอ้โห โอ้ ออกตัวไม่ไปนะ ไปนะครับ ที่ขุดไม่เท่าไรครับที่เทหน้าดูกว่าครับ มันดีฮะขี้โคลนไหลมาขวางทางครับ ช่วงนี้รถแมคโครจอดรอครับเพราะว่าที่เทมีอุปสรรคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เทกันดีกว่า มันกว่ากันเยอะเลยครับ นี่ฮะ รถไถกำลังปาดทำทางใหม่ครับโอ้ ที่โยกผ่านหน้านี่ ทำด้วยเลสเลยนะยาวเลยฮะที่จับโยกผ่านหน้า เนี่ยกำลังแต่งทางอยู่ครับ นี่ฮะ เปิดทางให้กว้างขึ้นครับไล่ขี้โคลนออกอ้าว ไล่มาเดี๋ยวเจอแจ็คพอตอีก <laughs> ลื่นอีก ดูครับ ดูที่จับโยกครับ ที่จับโยกแกนี่ ยาวเลยฮะนี่ใส่ท่อเด็ดเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นครับว่าเป็นไงถอยขึ้นไหมไปได้ไหม เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูครับโอ้เดินหน้าไปเลยฮะไปได้ไหม ถอยหลังมาถอยหลังมา เอา โอ้โอ้หมุนหมุน เอาไม้เอาไม้ครับ โอ้ไม่ขึ้น เดี๋ยวเราจะดูความพยายามครับ อีท่าไหนเอาแบบไหนหรือยอมก่อนให้รถไถแต่งทางก่อน ไม่ไหวครับขึ้นไม่ไหว ต้องถอยต้องตั้งลำตรงๆฮะ ตั้งลำใหม่ครับตรงนี้ก็น่วมเหลือเกินครับนี่ดูครับ FC 8J ครับคันนี้ <laughs> โอ้ ตายวันนี้จะขึ้นปะเนี่ย อ่ะอย่าให้รถไถแต่งทางก่อน นี่ ไล่ดินแห้งลงมาฮะ มันลื่นครับ นี่แปลงท่ออากาศครับ มาไว้ด้านข้างเลยรถไถคันนี้ยันมา ดูครับ ท่อกรองอากาศนี่เอาไว้ด้านข้างเลยนะแปลงมาครับ เดี๋ยวเราให้รถไถแต่งทางสักแป๊บหนึ่งครับ เรามาดูครับรอบนี้จะขึ้นไหมครับ ยังไม่ขึ้นเหมือนเดิมครับ หมดกำลังครับโอ้โห นี่ว่าแรงที่สุดในบรรดาทีมงานแล้วนะคันนี้ โอ้ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนครับถอยมาก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไถแต่งทางอีกสักรอบครับ อ๋อรอบนี้เป็นไงฮะ โอ้ได้แล้วครับ โอ้หมดความลื่นก็ขึ้นได้แล้วครับนี่ไปแล้ว สบายแล้ว อ่ะโอ้ยกว่าจะ ลุ้นได้แต่ละคันขึ้นครับมันมาจากไหนมันมาจากขี้โคลนตรงนี้นะฮะ ทะลักไหลลงไปครับที่ทางขึ้น มันเลยทำให้ขึ้นไม่ได้ อ่ะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวเป็นอันว่า คลิปนี้บุญรอดดั้มTeamขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอดดั้มTeamครับ สวัสดีครับ